สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูชูเกียรติมัญญาติอ่อน ในวิชาการงานอาชีพ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องงานช่าง งานช่างหมายถึงการทำงาน หรือสิ่งที่เกิดจากการทำงานของช่าง ซึ่งมีหลายประเภท หลายสาขา ผู้เป็นช่างจึงมักมีคำต่อท้าย เพื่อบอกประเภท หรือสาขาของงานที่ทำ เช่น ช่างไฟฟ้า ช่างประปา ช่างไม้ ช่างปูน ช่างโลหะ ช่างเขียน เป็นต้น ช่าง10หมู่คือ ช่างต่างๆของคนไทยเรา10หมู่ ประกอบไปด้วย ช่างเขียน ช่างแกะ ช่างกลึง ช่างหล่อ ช่างปั้น ช่างหุ่น ช่างลงรักปิดทอง ช่างปูน เป็นต้น ต่อไปนักเรียนมาดูอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องช่างนะครับ สิ่งที่ครูนำมาให้นักเรียนดูประกอบไปด้วย อันดับแรกนะครับ มีเลื่อยตัดเหล็ก ตลับเมตร ไขควงปากแฉก ค้อน สว่านไฟฟ้า เลื่อยลันดา นะครับ คีมปากแหลมเป็นต้น ต่อมานักเรียนมาดูการแต่งกายในช่างประเภทต่างๆนะครับ สิ่งที่คุณครูนำให้นักเรียนดูเป็นเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายของช่างแต่ละประเภทนะครับ บ่งบอกถึงความปลอดภัยในการทำงานของงานช่างต่างๆนะครับ เมื่อนักเรียนดูศึกษารายละเอียดเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถทำใบงานในหน้า 77 นะครับ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ส่งในอัลบั้มวิชาการงานนะครับ อย่าลืมดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับนักเรียน